คิดว่าจะตีไม้หน้าเดียว <laughs> ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยฮะมันจะเป็นตัวล็อกเลยเนาะ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้อย่างหนึ่งเนาะสำหรับการเลือกพันด้ามก็พันด้ามนี้มีอยู่สองประเภทคือแบบยางกับแบบผ้าโอเคแบบยางแบบผ้าต่างกันยังไงฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากแบบยางก่อนเนาะแบบยางเนี่ยคือที่พันมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้คนใช้ทั่วไปฮะข้อดีของมันนะคือมันนุ่มฮะอันเนี้ยคนใช้ basic ทั่วไปเห็นๆเลยจะใช้เยอะมากเป็นยางที่คนน่าจะใช้เยอะที่สุดในโลกเลยอันเนี้ยเด็กใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้คนมีอายุใช้ได้เพราะมันนุ่มคำว่ายางอะเนาะมันก็ต้องนุ่มต่อไปเป็นยางแบบมีแกนเห็นไหมเห็นส้มๆไหมมันคือแกนด้านจับคืออันเนี้ยมันเหมาะสำหรับมือใหม่นะถ้าแบบมีแกนอะมันจะล็อกมือนะแต่ตัวเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่มือใหม่ก็ยังไม่ค่อยแนะนำอ่ะเพราะว่าการจะพลิกไม้อ่ะมันจะติดตรงเนี้ยมันจะทำให้พลิกไม้ยากขึ้นและจะทำให้ตียากขึ้นแต่ถ้าใครคิดว่าจะตีไม้หน้าเดียว <laughs> ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยฮะมันจะเป็นตัวล็อกเลยเนาะต่อไปจะเป็นแบบผ้านะฮะแบบผ้าเนี่ยมีอยู่สามแบบนะผ้านาโนผ้าขนหนูแล้วก็ผ้าคันทาร่าเดี๋ยวผมจะเริ่มจากผ้าขนหนูก่อนมันจะเป็นผ้าแบบเหมือนเหมือนเหมือนผ้าคีริ้วอะอย่างเงี้ยข้อดีของมันอะมันเก็บเหงื่อดีฮะแต่พอเก็บเหงื่อมากๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันก็ต้องเปลี่ยนแล้วมันเหม็นอับคือผ้ามันเจ็บกว่ายางอยู่แล้วถ้าคนแบบมือไม่ด้านจริงๆนะไม่ค่อยแนะนำมาเปลี่ยนตัวนี้เนาะก็จะเป็นอย่างนี้นะอีกผ้าอีกแบบนึงจะเป็นผ้านาโนก็จะไม่มีขุยแหละต่อให้เปียกก็จะไม่เป็นขุยแต่ว่ามันจะไม่เหนียวแต่ว่ามันซับเหงื่อดีคือถ้าเป็นแบบยางอะเห็นไหมมันจะเหนียวมันจะติดมือแต่พอเหงื่อเยอะโอเคมันลื่นเป็นเรื่องปกติแต่เนี้ยมันไม่เหนียวนะมันไม่เหนียวตั้งแต่แรกเลยแต่พอเหงื่อออกอ่ะมันก็จะแน่นขึ้นน้ำมันจะมีน้ำหนักตรงเนี้ยซึ่งผมคิดว่าข้อเสียของมันมันคือมันเจ็บมือผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะแต่ก็ดีกว่าผ้าเมื่อกี้นะแต่ถ้าใครชอบแบบว่าคนเหงื่อเยอะจริงๆอ่ะใช้ตัวเนี้ยดีกว่าแต่ถ้าคนเหงื่อไม่เยอะใช้ยางแล้วก็ผ้าอันสุดท้ายจะเป็นผ้าอาคันทาร่าคือถามว่าเจ็บมือไหมเจ็บแต่เหงื่อเยอะมากๆผมแนะนำตัวนี้เพราะเหงื่อจะซึมไปตัวนี้มันจะแน่นมากผมก็เลยคิดว่าถ้าคนเหงื่อเยอะใช้ตัวนี้ได้แต่ข้อเสียของมันมันจะเจ็บมากมันเป็นผ้าพอผ้ามันเปียกยิ่งผ้าเปียกพันด้ามมันก็ยิ่งแข็งพอยิ่งแข็งมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมนิ้วก้อยผมได้เลยนิ้วอื่นก็ได้ถ้ามือใหม่ก็ไม่แนะนำใช้ยางแล้วไม่ชอบลองเปลี่ยนมาใช้ผ้าแต่อยากจะแนะนำผ้านาโนมากกว่าเพราะผ้านาโนมันนุ่มแต่ถ้าคุณยังไม่สะใจก็เป็นผ้าแบบนี้มันก็จะแข็งหน่อยเนาะกระด้างหน่อยเจ็บมือหน่อยแต่ถ้าคุณยังไม่สะใจอีกอันเนี้ยเจ็บมือหน่อยฮะทนหน่อยแต่ว่าใช้คุณภาพดีแน่นอนฮะคนเหงื่อเยอะแนะนำใช้ตัวนี้เนาะแต่ถ้าคนเจ็บมือจริงๆอ่ะมันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวช่วยเป็น cushion สำหรับพันทับในไม้เนาะก็อันหนึ่งม้วนหนึ่งก็พันได้ประมาณยี่สิบไม้อ่ะแต่ก่อนก็ใช้แบบเป็นสายไฟเนาะเดี๋ยวนี้ก็มี cushion เข้ามาแต่สำหรับผมอ่ะผมเป็นคนที่ถอดทั้งหมดแล้วผมเป็นคนที่แบบชอบอะไรบางๆอ่ะยิ่งมาพันอันเนี้ยมันก็ยิ่งหนาขึ้นผมรู้สึกว่ามันไม่ชอบผมก็เลยแบบต้องจำใจว่าชอบเถื่อนๆดิบๆแบบถอดทั้งไม้เนาะก็นิ้วก้อยก็เป็นหลักฐานชั้นดีฮะว่ามันมันเป็นอย่างนี้เนาะก็สำหรับว่าใคร อยากเลือกผ้าเลือกยางก็ยางข้อดีเหนียวนุ่มแต่เวลาเปียกก็จะลื่นผ้าเวลาโดนเหงื่อแล้วมันแห้งมันก็จะเจ็บข้อดีของมันคือเก็บเหงื่อได้เยอะมันจะไม่ลื่นเหมือนไอตัวยางเนาะแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งถ้าลื่นแล้วจะเห็นนักกีฬาหลายๆคนใช้แป้งเป็นเป็นผงยกน้ำหนักก็จะช่วยในเรื่องให้มันเหนียวขึ้นเนาะแต่ก็ไม่อยากให้ใช้บ่อยเพราะว่าถ้ามันใช้งานแบบนี้มาแล้วอะมันเปลี่ยนดีกว่าเพราะมันหนึ่งเลยมันเป็นเชื้อโรคเนาะมันสะสมแล้วมันจะสกปรกแล้วพอเปียกเหงื่ออย่างเงี้ยมากๆใช่ไหมเหงื่อมันน้ำอะมันจะซึมเข้าไปในไม้พอซึมเข้าไปในไม้ไม้มันจะผุโอกาสด้ามหักมันมีสูงด้ามข้างในนะแบบว่ามันเปราะเนาะมันผุก็หักหมดใช้ได้ขนาดนี้แล้วเปลี่ยนดีกว่าก็ไม่ไม่ได้มีผลต่อการตีเนาะอันนี้เป็นความรู้สึกที่เราได้รับแต่ส่วนใหญ่แล้วอะเขาใช้ยางกันเนาะก็ถ้าเป็นมือใหม่ผมแนะนำใช้ยางแต่ถ้าคนแบบเหงื่อเยอะจริงๆจำเป็นต้องใช้ผ้าก็พกแป้งด้วยพกผ้าด้วยหรือว่าใช้ cushion ด้วยเพื่อแบบป้องกันการเจ็บมือเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปเนาะอยากจะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการซื้อของหรือการคอมเมนต์หรือการรับชมนะฮะก็ถ้าอยากจะสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่เพจหรือว่าจะเป็น Shopee หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะฮะหรือจะเป็น Line Add อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับร้านอยู่ที่รามอินทราสามสิบเอ็ดแยกหกนะครับก็ถ้าใครมาก็อยากให้โทรมาก่อนนิดนึงเผื่อบางทีเราอยู่ไม่อยู่เนาะทักมาก่อนได้หรือโทรมาก่อนได้ว่าเอ้ยพี่วันนี้ผมจะเข้ามานะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันที่ร้านแบดได้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ